สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เกษราก็จะมาพูดถึงอาการของกรดไหลย้อนที่เกษราได้เป็นมานาน นานมากเลยค่ะ จนมีความรู้สึกว่าหมดหวังค่ะ หมดหวังนะคะ อาการของกรดไหลย้อนนะคะ ทุกคนใครเป็นแล้วจะรู้ดีนะคะ ว่าทรมานมากๆเลย ต้องทานอาหารรสจืดค่ะ1นะคะ ทานอาหารรสจืด2การทานอาหารนั้นนะคะ คุณจะต้องทานก่อนนอนถึง3ชั่วโมงถึงจะนอนได้ แล้วคุณคิดดูนะคะ ถ้าเกษรานะคะ กินอาหาร1ทุ่มค่ะ4ทุ่ม5ทุ่มนู่นนะคะถึงจะได้นอนได้ใช่ไหม5ทุ่มถึงโอ้บางคนนะคะ บางวันค่ะนะคะ ต้องทานอาหารแต่วันนะคะทุกคนนะคะ เกษราก็ทรมานจากการที่เราทำงานเราก็ทานอาหารไม่ตรงเวลา ก็ต้องปรับเปลี่ยนตัวเองเพื่อที่จะให้ตัวเองนั้นอาการดีขึ้น อาหารที่นะคะของคนที่เป็นกรดไหลย้อนนี่นะคะ1นะคะ คุณควรจะกินอาหารที่มีรสจืดนะคะ ต้มจืดนะคะ อาหารที่แบบ ย่อยง่ายๆนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ค่ะ อยู่กับความจืดๆนั่นเองค่ะ และอาหารที่ไม่ควรทานนะคะสำหรับคนที่เป็นกรดไหลย้อนนะคะ ขนมปัง เพราะเขามียีสต์และเป็นแป้งหมักสิ่งต่างๆนี้นะคะ เขาก็ทานแล้วจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพของคนที่เป็นกรดไหลย้อนกินแล้วเข้าไปแล้วจะอืดจะแน่นค่ะ แล้วก็ขนมจีนค่ะ แป้งหมักนะคะ ของหมักของดองค่ะ ผลไม้ดองสิ่งต่างๆนี่ห้ามเลยนะคะ แล้วก็ห้ามทานสับปะรดนะคะ น้ำส้มที่จะเติมในก๋วยเตี๋ยวนะคะ ก็ทานไม่ได้ แกงป่าผัดเผ็ด ส้มตำน้ำตกข้าวเหนียวไก่ย่างอะไรที่ทานแล้วมีฤทธิ์ต่อกระเพาะแล้วก็ลำไส้ค่ะ ที่ย่อยยากแล้วก็มีรสจัดนะคะ ทานไม่ได้ค่ะ แล้วจะบอกว่าของที่เอ่ยมาเป็นของมักทั้งสิ้นค่ะ เห็นไหมคะ คุณควรจะดูแลสุขภาพโดยที่ไม่ทำให้ตัวเองเป็นกรดไหลย้อน ก่อนที่คุณนั้นนะคะ จะนอนนะคะ ก่อนที่คุณทานอาหารแล้วคุณอย่าเพิ่งนอนคุณต้องดูแลตัวเองให้ดีนะคะ ทุกคนนะคะ แล้วก็กินอาหารนะคะ ที่สะอาดแล้วก็ กินให้ตรงเวลานะคะ ทุกคนใครที่ไม่ได้เป็นช่างทำผมนะคะ ดูแลสุขภาพด้วยนะ คนที่ไม่ได้มีอาชีพบริการค่ะ ดูแลตัวเองอย่าให้ตัวเองนั้นได้เป็นกรดไหลย้อนค่ะ เกษราพารวยเป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ ขอฝากไว้ให้คิดเกษราก็มาพบอาหารเสริมนะคะ ที่ธุรกิจแบรนด์แม่มดออนไลน์ค่ะ นี่ค่ะมอคคาโนที่เขามีเบต้ากลูแคน1316 ที่ช่วยดูแลในเรื่องภาวะกรดไหลย้อนค่ะ ใครสนใจก็ทักเกษรา